สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพิจิกและลัคนาพิจิกสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวมฤตยูนะครับโคจรถอยหลังแล้วในเดือน1 ธันวาคม 65 จนถึงประมาณ กลางเดือนมีนาคม 66 นะครับ ซึ่งจะถอยหลังจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมษมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรในรอบ 7 ปีเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องรวมถึงด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเคก่อนอื่นเรามาดูจุดกำเนิดของเรากันก่อนนะครับตนุพิจิกอยู่ตรงนี้นะครับสีแดงขยายมาเป็นแมงป่องนะครับแมงป่องก็คือ เขาเรียกว่าอะไรไม่ลุกลานคนอื่นแต่พร้อมจะสู้เสมอแปลว่า ไม่ชอบหาเรื่องใครแต่ใครมาหาเรื่องไม่ยอมประมาณนี้นะครับแล้วก็ชอบอยู่อย่างลึกลับแปลว่าสันโดษนะครับทีนี้โอเคเรามาดู ดาวมฤตยูนะครับขณะนี้โคจรอยู่ในราศีพฤษภจะถอยหลังเข้าสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งคุณควรพึงระวังเมื่อกี้พูดราศีกันไปละอันนี้ราศีพิจิกก็คล้ายๆกันเลยเพราะเข้าสู่ภพเรือนที่ดีแต่ถอยหลังลงในเรือนที่ร้าย ดังนั้นอันนี้ก็เหมือนกันสุภะลงเรือนมรณะอันนี้ปัตตนิลงเรือนอรินะครับแต่อยู่ในปัตตนิก็ไม่ใช่จะดีบางคนอ้างว่ากีตะเกณฑ์ มันก็ยกเว้นสิ คือผมไม่ทราบว่ายกเว้นหรือไม่แต่ผมคิดว่ามันไม่ยกเว้นหรอกเพราะว่าอาจจะแบบ คือต้องเข้าใจนะอย่างเช่นดาวเป็นประ ดาวเป็นประแปลว่าต่อให้ได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์อะไรใดๆมันดีก็จริงแต่มันก็มีข้อเสียของความเป็นประอยู่ดีนะครับอย่าลืมว่าผมก็มีประหนึ่งตัวนิดก็มีหนึ่งตัวดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถเอาคำว่าร้ายหรือดีเนี่ยมาพยากรณ์ได้ว่า แบบนี้แบบนี้เข้าใจไหมครับคำพยากรณ์เนี่ยมันสามารถ พลิกผันไปได้หมดอ่ะพูดง่ายว่ามันไม่สามารถ กำหนดตายตัวได้เพราะอาจารย์บอกว่าถ้ากำหนดตายตัวได้เนี่ย มันก็สามารถบรรจุให้คนเรียนได้แล้วสิ คนหมายถึงว่าในหลักคำ ในหลัก ปริญญานะครับปริญญาต้องมีวิชานี้เรียนสิ เพราะมันไม่มีไงเขาจึงไม่เหมือนคณิตศาสตร์นะครับมันจะต้องตายตัวใช่ไหม1 บวก 1เป็น2เป็นอย่างอื่นได้ไหมครับไม่ได้มันก็ต้อง1 บวก 1เป็น2เท่านั้นอย่างเงี้ยครับ5 บวก 5ต้องเป็น10เท่านั้นมันจะเป็นอย่างอื่นไม่ได้นั่นแหละครับมันเขาเรียก fix ใช่ไหมครับแต่โหราศาสตร์ไม่มีการ fix ครับถ้า fix ปุ๊บผิดทันทีเลยอาจารย์บอกอย่างเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยมันยืดหยุ่นมันขยายได้แล้วแต่ใครจะอ่านยังไงอ่านไปแล้วถูกหรือไม่เจ้าชะตาผู้ที่มารับคำปรึกษาเป็นคนตัดสินนะครับบางคนมาแบบ มาพูดแบบเนี้ย ผมก็เลยแบบใส่เลยนะครับคือมันจะดีจะร้ายอยู่ที่เจ้าตัวเป็นคนทำตัวเราเนี่ยเป็นแค่การคือเราไม่มีทางในไง นักโหราศาสตร์ไม่มีทางในดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถจะทายได้ 100% บอกเลยว่าเราไม่สามารถทายได้ 100% เพราะเราไม่มีของไม่มีทางในครับแต่เราใช้สถิติและคำว่าสถิติก็คือคนอื่นไม่ใช่เราถูกไหมครับอย่างเช่น คนลัคนาพิจิกเนี่ยบอกว่าจะต้องเป็นคนสันโดษถามว่าทุกคนต้องสันโดษหมดไหม ไม่จำเป็นแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนลัคนาพิจิกจะต้องสันโดษหรือราศีพิจิกต้องสันโดษเข้าใจไหมครับมันเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่แต่ก็มีส่วนน้อยที่แตก ผิดแผกแตกต่างออกมาอย่างเช่นบอกว่าคนพิจิกจะรวยถามว่าคนพิจิกจะรวยทุกคนไหมไม่มีทางบอกเลยว่าไม่มีทางอย่าไปหลงคารมไข่เด็ดขาดว่า เดือนนี้คนลัคนาพิจิกราศีพิจิกจะรวย ใช่มีคนรวยแน่นอนลัคนาพิจิกมันรวยได้ทุกราศีแหละครับในแต่ละวันเนี่ยแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่เราไง ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งไปเพ้อฝันตามเขาเราแค่ว่าโอเคทดอนุมานไว้ในใจว่าเราต้องขยันให้มากนะเดือนนี้จะได้รวยอย่างเงี้ยครับเราต้องทำแบบนี้เข้าใจไหมครับอย่างเช่นเขาเตือนบอกว่าดาวมฤตยูจะถอยนะในเรือนอริให้ระวังอุปสรรคปัญหาจะเกิดโอเคเราก็ตั้ง คือเราก็พยายามใส่ใจให้มากกว่าเดิม เพราะปกติเราอาจจะพังเผลอเผลอไผไปบ้างอะไรแบบนี้ครับบางคนก็แชทบ้างมีใครเป็นบ้าง เพราะผมเคยคุยกับหลายๆคนเขาทำงานอยู่แต่เขาก็พิมพ์เล่นได้อย่างเงี้ยครับว่าทำไมพิมพ์ได้ล่ะเจ้านายไม่ว่าเหรออ๋อเจ้านายไม่เห็นอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นแบบนี้ไอ้ไม่ได้ว่าใครไม่ได้ด่าใครนะครับไม่ได้แฉใครนะแต่แค่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้แบบโฟกัสมากไงแต่พอบอกว่าเดือนเนี้ยมันจะมีปัญหานะเราก็ต้องโฟกัสมากขึ้นเพื่อให้เราอ่ะไม่สามารถมีปัญหาขึ้นมาอ่ะเราก็จะโชคดีเห็นหรือยังครับนี่คือเราต้องผมบอกงี้นะครับคนเราต้องดูโหราศาสตร์แบบ เขาเรียกว่าดูดวงส่วนตัวก่อนทำไมเพราะไม่ได้ขายของแต่หมายความว่าให้ดูดวงส่วนตัวเพื่อเราจะได้รู้ไงว่าดาวดวงไหนดีดาวดวงไหนร้ายถ้าดาวดวงนี้ร้ายมันโคจรไปไหนมันจะต้องเจอดาวคู่ศัตรูมันจึงจะร้ายมากทำให้ชีวิตตกต่ำได้เลยอย่างเงี้ยครับเข้าใจไหม ค่อยมาดูโหราแต่ผมเข้าใจว่าคนทุกคนก็ต้องดูว่าความแม่นไม่แม่นหรือแต่ผมไม่ดูความแม่นนะบอกเลย เวลาผมเลือกอาจารย์ผมไม่สนใจเรื่องความแม่นเลยผมสนใจแต่ว่าใครให้อธิบายรายละเอียดได้มากกว่าแล้วก็คิดตามเราว่ามันถูกจริตเราอย่างเงี้ยครับผมก็จะเลือกอาจารย์คนนั้นมาเป็นครูมาเป็น คนที่ให้ความรู้กับเรา ดังนั้นเนี่ยผมอยากให้คุณโฟกัสนิดนึงว่าใครแก้ให้คุณได้ดีกว่าอย่าไปสนใจคำพยากรณ์ที่มันตรงหรือไม่ตรงเพราะอะไรเพราะถ้าคุณมีปัญหาเราก็รู้อยู่แล้วก็จับดาวเลยไม่ต้องอธิบายให้ฟังเลยถูกไหมครับคุณมีปัญหายังไงผมจับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ๋อมีปัญหาเพราะดาวเสาร์นะอย่างเงี้ยครับเพราะคุณก็ยังตกต่ำลำบากอยู่ทำอะไรก็โดน นินทาโดนว่าอะไรดาวราหูอย่างเงี้ยครับเราก็รู้แล้วเห็นไหมแล้วก็จับดาวถูกแล้วมันทำมุมยังไงกับลัคนากับราศีแล้วก็มันกุมดาวคู่ศัตรูอยู่หรือเปล่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนั้นแค่นี้เองครับก็แก้ได้แล้วมันไม่ได้ยากแต่ว่าวิธีการแก้สิครับแต่ละคนไม่เหมือนกันคำพยากรณ์ของทุกคนคล้ายๆกันอย่างเช่น แม่นหรือไม่แม่นจบมี2อย่างแต่ว่าคำพยากรณ์ที่จะแก้ได้มันไม่เหมือนกันบางคนบอกว่า ไปทำบุญเกิดวันอะไรเอ่ยเกิดวันพฤหัสบดีเหมือนผมนะสมมติเกิดวันพฤหัสบดีไปสะเดาะเคราะห์ปลา19ตัวอย่างเงี้ยใช่หรออย่างเงี้ยครับมันใช่หรอมันแก้ได้หรอ บุญเนี่ยครับทุกคนทำอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องถาม หรือนักพยากรณ์ไม่จำเป็นต้องบอกเพราะคนทุกคนต้องทำ ถูกไหมครับมันหมายถึงอานิสงส์ของเราแต่ว่าการจะแก้ต้องแก้ที่ต้นเหตุครับไม่ใช่แก้ที่บุญกุศลบุญกุศลเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะแบบว่า แล้วแต่เราทำบุญอะไรจงจำไว้นะครับไม่ใช่ทำบุญเรื่องเดียวนะทำบุญหลายๆเรื่องทำบุญให้มากที่สุดแต่ถ้ามีโอกาสก็ทำเรื่องนั้นไปเรื่อยๆก็ได้ไม่เป็นไรสมมติว่ามันไม่มีโอกาสที่จะต้องออกไปใช่ไหมครับประมาณนี้อย่างเช่นช่วงโควิดเนี่ยเราไปไหนไม่ได้แต่ว่าเราได้ก็สวดมนต์ภาวนาก็ได้บุญเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไร อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ถือว่าได้บุญแล้วเหมือนกันอะไรแบบนี้ครับคือพูดง่ายว่าเราต้องดูนิดนึง ประมาณนี้นะครับอาจจะว่าทุกคนอาจจะว่านอกเรื่องไปนิดนึงนะครับแต่ว่ามันไม่มีอะไรมากก็ดาวมฤตยูถอยหลังอ่ะมันก็เหมือนกับทับที่เดิมไงที่เคยเป็นมาแต่มันร้ายเพราะว่ามันร้ายคูณ2ได้เลยนะครับเพราะว่า ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในเรือนปัตตนิมันก็ผูกพันกับเรื่องคู่ใช่ไหมเรื่องคู่ก็หมายถึงว่าคู่ไม่ใช่คู่อย่างเดียวนะ คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาบัดดี้ คู่ตรงข้ามการสัญญาต่างๆผูกพันสัญญาต่างๆที่มีการผูกพันกันจะเกิดปัญหาครับดังนั้นจำไว้เลยครับคนพิจิกเนี่ย3เดือนครึ่งเนี้ยตั้งแต่1ธันวาจนถึงกลางเดือนมีนาคม66เนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของการทำการเริ่มต้นใหม่ห้ามเด็ดขาดจำไว้ว่าปัตตนิลงเรือนอริผูกพันสัญญาแล้วไม่ได้ครับ ห้ามมีพันธมิตรใหม่ห้ามเซ็นสัญญาห้ามมีการ เขาเรียกอะไรห้ามอาจจะมีห้ามการลงทุนห้ามการซื้อขายด้วยเพราะเนื่องจากว่าการลงทุนต้อง คือหมายถึงว่าการลงทุนถ้าซื้อมาขายไปไม่เป็นไรแต่ถ้าเผื่อซื้อแล้วต้อง มีแวกมีอะไรแบบนี้มันมีการผูกพันกันแบบว่าอย่างเช่นซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อโน้ตบุ๊กอะไรแบบนี้มันจะต้องมีการแบบ ผูกพันในการแบบเซ็นสัญญาอะไรบางอย่างนะครับบางคนผ่อนอย่างเงี้ยห้ามเด็ดขาดในเรื่องการผ่อนเนี่ยนะครับการผ่อนแต่ใครผ่อนมาแล้วไม่เป็นไรนะแต่ห้ามผ่อนใหม่เข้าใจไหมครับห้ามเซ็นสัญญาในช่วง3เดือนนี้3เดือนครึ่งนี้แต่ใครที่ผ่อนมาแล้วก่อนหน้านี้ไม่เป็นไรผ่อนต่อไปเลยนะครับเซ็นสัญญาต่อไปเลยแต่ใครที่เขาเรียกว่าเซ็นสัญญาต่อเนื่องได้แต่เซ็นสัญญาใหม่ไม่ได้ฟังดีๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของการแต่งงาน no just say no เด็ดขาดนะครับเพราะว่าไม่งั้นเข้ามาปุ๊บเนี่ย มีปัญหาเรื่องคู่แน่นอนนะครับเพราะคู่จะนำพาปัญหามาสู่ จำไว้เลยไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่งอยู่ที่ดวงชะตาของคุณแต่ละคนเป็นอะไรโดยเฉพาะใครมีราศีเมษผมเนี่ยมีดาวกองกันในราศีเมษ3ดวงคุณคิดดูว่ามฤตยูทับมาปุ๊บเนี่ยถอยหลังมาทับเจอ3ดวงเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยแล้วเล็งอีกต่างหากคู่ศัตรูอีกต่างหากนะครับคือค่อนข้างผมก็หวั่นๆอยู่นะแต่ผมก็พยายามข่มใจไว้ว่าโอเคมันยังมาไม่ถึงจงจำไว้ว่าวิธีการที่ดีที่สุดคือมองปัจจุบันอย่ามองอนาคตอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงเสมออนาคตอาจไม่เป็นไปดังที่คุณฝันก็ได้ดังนั้นเนี่ยดูปัจจุบันปัจจุบันดีอนาคตดีแน่นอนแต่ปัจจุบันมีปัญหาอารีบแก้เพราะไม่งั้น มันจะติดจากปัจจุบันไปเป็นอนาคตก็หมายความว่าปัญหาจะเกิดขึ้นอย่าลืมนะครับดาวมฤตยูเป็นดาวอนาคต มันหมายความว่าคือมันดูในดวงแต่ว่าถ้าดูปกติอ่ะมันไม่ใช่อนาคตหรอกนะครับแต่มันหมายถึงว่าถ้าคือ7ปีไงมันนานใช่ไหมครับมันหมายถึงอนาคตได้เลยอะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้ามันเข้าเรือนอริปุ๊บเนี่ย ก็แค่3เดือนครึ่งดังนั้นเนี่ยเราอยู่นิ่งๆเงียบๆนี่คือวิธีการแก้ พูดให้น้อยทำให้มากแต่ทำคำว่าทำให้มากแปลว่าทำหน้าที่ของตัวเองอย่าทำสิ่งใหม่นะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าอาจารย์บอกว่าให้ทำมากๆเอาหยิบจับทำลงทุนนู่นนั่นไม่ใช่ครับหมายถึงว่าทำในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบทำไปนะครับแล้วทุกอย่างจะดีเองนะครับค่อยๆคือ3เดือนครึ่งแป๊บเดียวไม่นานมากนะครับจะว่านานก็นานจะว่าไม่นานก็ไม่นานแต่ส่วนมากมันไม่นานมากกว่าเพราะมันไม่ถึงครึ่งปีใช่ไหมครับประมาณนี้แต่โชคร้ายอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันข้ามปีใหม่ทุกดาวมันอุตส่าห์ดีมาแล้วอะ ก่อนที่จะปีใหม่ใช่ไหมครับ แต่ว่าดาวอังคารก็ เดี๋ยวก็ถอยหลังแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยกลายเป็นว่ามันก็จะมี2ดวงก็คือมฤตยูกับดาวอังคารที่จะถอยหลัง2ดวงนอกนั้นดีผมไปดูแล้วนะครับ ช่วงเดือนที่ดีที่สุดนะครับก็พ้นมกราไปอ่ะเดี๋ยวก็ดีแล้วนะครับก็คือพูดง่ายว่า ถึงดาวมฤตยู ถอยหลังแต่เขาเดินหน้าแล้วนะอะไรประมาณนี้ครับคือเขาเรียกว่าอาจจะเดินหน้าในราศีเมษยังไม่ออกไงเพราะมันเดือนมีนาใช่ไหมครับอะไรประมาณนี้ดังนั้นเนี่ย หลังมีนาไปดีแล้วกันพูดง่ายๆสรุปเลยนะครับหลังมีนาคม กลางเดือนเป็นต้นไปดีละนะครับทุกอย่างรอดปลอดโปร่งแต่อาจจะมีดาวเล็กๆน้อยๆถอยหลังนะครับเช่นดาวพุธดาวศุกร์ตามเขาถอยหลังดาวพุธถอยหลังแค่เดือนเดียวเองนะครับดาวศุกร์ก็ถอยหลังประมาณเดือนหนึ่งหรือเดือนครึ่งเดือนประมาณน่าจะประมาณเดือนหนึ่งนะครับ ก็ไม่นานมากดังนั้นเนี่ยแป๊บเดียวก็จบนะครับดังนั้นเนี่ยก็ เริ่มเป็นสิ่งที่ดีบอกเลยปีหน้าเป็นปีที่ดีขึ้นกว่านี้แล้วนะครับเพราะดาวทุกดวงได้มีการขยับหมดแล้วแต่ดาวรายเดือนเนี่ยมันถอยหลังมันถอยหน้าอยู่เรื่อยๆนั่นแหละเราไม่ต้องไปสนใจมันมากนะครับเราแค่สนใจดาวใหญ่ก็พอว่าดาวเสาร์ เริ่มต้นที่พฤหัสก่อนพฤหัส ราหูเสาร์คือดาวราหูไม่มีถอยหลังแต่มีเดินหน้าอย่างเดียวแล้วก็มีดาวมฤตยูมีอยู่4ดวงนี้แหละครับที่ให้ระวัง เราถ้าเราจะทำอะไรใหม่ๆเราจะอะไรอย่างเงี้ยควรหรืออะไรที่มันใหญ่โตอ่ะอย่าทำในช่วงที่ดาวพวกเนี้ย ถอยหลังหรือเดินหน้าในภพที่เสียนะครับประมาณนี้ ทีนี้ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ดังนั้นเนี่ยพอมันตกอริปุ๊บจำไว้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอมันถอยหลังมาเสียปุ๊บมันก็ดีขึ้นได้เหมือนกัน3เดือนครึ่งแล้วมันก็เดินหน้าเข้าสู่เดือนปัตตานิมันจะดีขึ้นระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ดีมากเพราะดาวมฤตยูเข้าเรือนปัตตานิหมายถึงเปลี่ยนดาวมฤตยูคือการพลิกผันครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน บางคนบอกว่าอ๋อเรื่องคู่เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องคู่หมายความว่าจบจากคนนึงได้คนใหม่มาปุ๊บอ๋อจบแล้ว no ไม่ใช่คุณอย่าคิดว่าคุณเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วคุณจบนะครับดาวมฤตยูเนี่ยดาวมฤตยูมี7ปีอยู่ราศี7ปีแปลว่าคุณอาจเปลี่ยนได้7ครั้งหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้หรือน้อยกว่านั้นก็ได้มันอยู่ที่การกระทำและการคิดการเลือกของคุณบางคนเนี่ย7ปีจนลืมแล้วดาวมฤตยูเดินมันอยู่ในภพที่เสียบางคนก็คิดว่า คือใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมันก็เลยไม่มีอะไรไงครับ ไม่ได้รับคำพยากรณ์เพราะคำพยากรณ์บางคน7ปีนี้แล้วก็ไป7ปีหน้าพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมพยายามจะพยากรณ์ทุกปีนะถ้าปีไหนไม่มีโอกาสก็อาจจะไม่ได้พยากรณ์นะครับแต่อาจจะมาพูดในรายเดือนแทนให้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ถ้านึกขึ้นได้นะเพราะผมขี้ลืมแต่เอาเป็นว่าคือไม่อยากให้สัญญาแต่ว่าจะพยายามบอกทุกครั้งว่าดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ในนวางไหนแล้วมันจะมี นวางทั้ง9ลูกดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับบอกได้เลยว่า9ครั้งแต่อาจจะไม่ใช่7ครั้งก็ได้ถูกไหมครับประมาณนี้ เพราะมันย้ายราศี1ครั้งในนวางอ่ะคือนวางมันจะมี9ลูกแต่ราศีมีราศีเดียวหมายถึง1ราศีมี9นวางก็คือ9ลูกเพราะ9ลูกหมายถึง9ราศีนะบอกไว้เลยมันจะมีราศีที่ไส้ในอยู่ข้างในอ่ะประมาณนั้นนะครับบางคนอาจจะไม่เข้าใจคำว่านวางแปลว่าอะไรนะครับ นวางก็จะมีราศีที่ซ่อนอยู่ครับ9ราศีทุกๆราศีนะจะมี9ราศีอยู่ในนั้นครับแต่ไม่ใช่เริ่มต้นที่ราศีเมษเสมอนะมันจะเป็นราศีที่เฉพาะเจาะจงของแต่ละราศีเขาเรียกว่าธาตุนะครับอะไรประมาณนี้หรือเริ่มต้น วราคตนวางก็จะเริ่มต้นที่ดาวอังคารเป็นเกษตรนั่นแหละนับไปที่9ก็คือธนูพอราศี พฤษภก็จะเป็นมังกรอันดับแรกก็นับไป9อย่างเงี้ยครับก็เริ่มต้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับเราต้องไล่ทีละราศีไปแบบนี้หรือตามจริงมันมีแบบคณะสำเร็จรูปก็มีเราก็สามารถไปดูได้เลยถ้าใครเรียนนะครับแต่ใครไม่เรียนก็ต้องนับเอาหรือก็ไปดูใน ผูกดวงชะตานะครับมันจะมีอยู่ในเว็บนะครับมันจะมีแบบพอเราผูกดวงชะตาปุ๊บมันก็จะมีนวางทั้ง9ให้เราเห็นเลยว่ามันเป็นนวางอะไรบ้างนะครับคือผมไม่จำเป็นต้อง เราต้องจำเพราะมันอยู่ในการผูกดวงชะตาขึ้นมาแล้วนะครับมันก็มีอยู่แล้วแล้วก็ดูได้เลยว่าอ๋อเป็นเลขไหนแล้วก็คือนวางนั้นบางทีอ่ะเป็นเลขเดียวกันเพราะเป็นเจ้าเรือนแฝดอย่าลืมนะครับหมายถึงเมษก็จะเป็นพิจิกบางคนบอกว่าเป็นเมษบางทีเป็นพิจิกก็ได้นะอย่าลืมว่าดาวอังคารมาอยู่ที่ไหน มันไม่เหมือนกันนะอย่าลืมเราต้องดูด้วยว่าอังคารแล้วต่อพฤหัสหรือเปล่าหรืออังคารต่อศุกร์อย่างเงี้ยครับเห็นไหมมันไม่เหมือนกันดังนั้นเนี่ยต้องดูว่าอังคารต่อพฤหัสหรืออังคารต่อศุกร์อังคารต่อศุกร์แปลว่าราศีเมษอังคารต่อพฤหัสแปลว่าราศีพิจิกเห็นหรือยัง มันต่างกันนะดังนั้นเราต้องดูก่อนว่าราศีต่อไปที่เป็นนวางอ่ะมันจะเป็นราศีอะไรนะครับเราถึงจะได้ดูว่าเป็นพิจิกหรือเป็นเมษกันแน่ประมาณนี้อันนี้คือดูง่ายๆนะครับ โอเคหมดเวลาแล้วดังนั้นเนี่ยให้ระมัดระวังนะครับ เรื่องของอุปสรรคปัญหาบอกแล้วว่าทำให้น้อย พูดให้น้อยทำให้มากทำแต่หน้าที่ของตัวเองไปนะครับแล้วจะลดปัญหาอุปสรรค พยายามอย่าลงทุนอย่าทำอะไรใหม่ๆอย่าแต่งงานอย่ามีข้อผูกมัดทางสัญญาใดๆแล้วคุณก็จะอยู่รอดปลอดภัยสู้ๆครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ